พบกับติ้งครัวบ้านๆอาหารทำเองทำทานกันเองได้ทุกมื้อค่ะ วันนี้ติ้งมาชวนเพื่อนๆพี่ๆทำน้ำยาขนมจีนทานค่ะ โดยใช้เป็นพริกแกงใต้นะคะ เหตุเกิดจากติ้งทานเมี่ยงปลาเผาไม่หมดนะคะ ติ้งก็นำมาแกะเนื้อนะคะ แกะเนื้อปลาเผาแล้วก็นำมาตำให้ละเอียด เพื่อจะทำน้ำยาขนมจีนค่ะ เนื้อปลาตำละเอียดเรียบร้อยนะคะ ติ้งจะตักพักไว้ เนื้อปลาไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นปลาทับทิม ปลานิลหรือปลาช่อนนะคะ อาจจะเป็นปลาทูก็ได้นะคะ ตั้งกระทะร้อนนะคะ ติ้งจะใส่หัวกะทิลงไปนะคะ เคี่ยวจนเกิดความร้อนนะคะ แล้วติ้งก็จะใส่เป็นพริกแกงใต้เข้าไปค่ะ พริกแกงใต้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ แต่มื้อนี้ติ้งก็ใช้พริกแกงสูตรกินกับติ้งเช่นเคยค่ะ ที่ติ้งมีติดตู้เย็นไว้ตลอดนะคะ บี้บี้พริกแกงให้เข้ากับหัวกะทิแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็คนไปมาให้เข้ากัน เริ่มสีสวยแล้วใช่ไหมคะ เครื่องปรุงวันนี้นะคะ ติ้งจะปรุง2อย่างก็คือกะปิกับน้ำปลานะคะ 2อย่างนี้รสชาติก็กลมกล่อมแล้วค่ะ นี่คือหางกะทินะคะ ติ้งจะไม่เติมน้ำนะคะ จะใช้แค่หัวกะทิกับหางกะทิ ปรุงรสกะปิกับน้ำปลานะคะ หรือถ้าใครบอกว่าชอบติดหวานก็ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นเนื้อปลาที่ติ้งตำไว้เมื่อสักครู่นะคะ เนื้อปลาลงไปแล้วนะคะ เราจะดับกลิ่นคาวเนื้อปลาด้วยใบมะกรูดนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วติ้งจะมีเติมหัวกะทิอีกรอบนึงนะคะ รับรองค่ะ น้ำยาหม้อนี้เนี่ยเข้มข้นมาก ในส่วนของความเผ็ดนะคะ ใครจะใช้เป็นพริกแห้งได้ หรือจะใช้เป็นพริกขี้หนูสวนแบบติ้งนะคะ ก็เข้าท่าเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่ชอบทานลูกโดด ชอบทานเผ็ด หรืออาจจะเป็นกรณีนำพริกแห้งมาทอดนะคะ ทานด้วยก็อร่อย หรือเป็นพริกป่นอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย มีน้ำยาอร่อยๆแล้ว ติ้งก็ต้องไปหาขนมจีนที่นุ่มที่เหนียวมาทานคู่กันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ครัวบ้านๆคนนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกับติ้งในคลิปต่อไป กินกับติ้งวันนี้ไปแล้วค่ะ